โอ้ อันนี้ก็ได้ มันอิหยังดอกเว้ย สวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวสวนยางนะครับ มาพบกับช่องอามอนคือเก่า นะ มากรีดยางให้ถูกวิธีนะครับ กรีดน้ำยางถูกวิธี น้ำยางก็ไหล ดีนะครับ ไหลดีกว่า ต้องก็คือไหลดีกว่าก็คือกรีดให้ถึง ท่อน้ำยางนะครับ กรีดให้ถึงท่อน้ำยาง ถ้าบ่ถึงท่อน้ำยางมันก็ออกบ่สมควรนะครับ มาเบิ่งกรีดถึงท่อน้ำยางนะครับ ให้ชิดๆเนื้อ เนื้อเยื่อให้หลายๆที่สุดนะครับ ต้องเห็น เนื้อเยื่อสีขาวนะครับ อันนี้มันใกล้ตายหนึ่งนะ มันก็เลยบ่ค่อยออก เอาเบิ่งนะครับกรีดให้ถึงเนื้อเยื่อ เจริญ ชิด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 ไปเลยนะครับ สะบัดออกข้างนอกนะครับบ่ให้ เข้าแกนนะครับ ชิดให้มันหลายที่สุดนะครับน้ำยางก็จะไหลดีนะครับ ไหลเร็วนะครับ ขาวนะครับ คันถึงเนื้อเยื่อมันจะขาวนะครับ อันนี้ยังอยู่ข้างนอกอยู่เนี่ยคันถึงเนื้อเยื่อ หนาที่เรากรีดแล้วมันก็จะ ขาวไปนำนะครับขาวสะอาดเรียบนะครับ เบิ่งกันไปหลายต้นครับ เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ว่าผมสิกรีดได้สม่ำเสมอบ่นะครับ แต่ว่าเรื่องกรีดให้ได้สม่ำเสมอก็ เบิ่งที่ผ่านมาก็รู้แล้วนะครับ ผู้ใด ที่ผู้ใดเป็นเซียนนะครับ จะ ละเอียดมากเลยนะครับ สะอาดนะครับ บ่แม่นกรีดเอาบางอย่างเดียวนะครับบ่แม่น กรีดเอาบางอย่างเดียว ต้องกรีดเอาน้ำยางนำนะครับ แต่ก็ต้องระวังแต่ก็มีแน่นะครับเข้าแกนก็มีแน่ เลยเนื้อเยื่อเข้าไปก็มีแน่แต่ว่าก็ให้มีน้อยที่สุดนะครับ ป้องกันความเสียหายตามมานะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตามใหม่แล้วก็ ผู้ติดตามมาก่อนแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณหลายๆเนาะ มันก็จะ อาศัยผู้ติดตามนะครับมาเบิ่งเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ ให้ทางช่องอามอนได้ ขยันนะครับขยัน มาออกคลิปใหม่ให้ได้เห็น ก็มาจากพี่น้องนะครับว่าจะอยากให้เฮ็ดคลิปดูบ่นะครับ แต่ส่วนมากก็บ่ค่อยว่างนะครับ รีบอย่างเดียว ก็เลยบ่ได้ มา ถ่ายลงคลิปให้เบิ่งนะครับ แล้วก็จะขอบรรยายนะครับอันเรื่องมีดเนาะ เรื่องกรีดยางเรื่องมีดเรื่อง รวมๆเนาะ ก็จะเข้ามาหาหน้ายางมากรีดยางก็เราก็ควรฝนมีดให้เป็นก่อนเนาะ พี่น้องเนาะ ฝนมีดให้มันเป็นก่อนให้มันคมนะครับ ที่สำคัญก็ควรให้มีดมันมีเดือยนะครับ กรีดยางแต่ว่าเดือยแล้วแต่ ผู้คนผู้ใดนะครับมักสั้นมักยาวแค่นั้นนะครับ แต่ผมจะมักประมาณนี้นะครับ มักประมาณนี้ประมาณมิลหนึ่งนะ ประมาณมิลหนึ่ง นะ ผมบ่เอายาวนะครับคันเอาเดือยยาวก็ ระวังยากนะครับ ระวังการเข้าแกนยากนะครับ เดือยเอาประมาณมิลหนึ่งพอนะครับ ตอนฝึกใหม่ๆนะครับฝึกใหม่ๆปี ที่แล้วนะครับประมาณ สองปีผ่านมานะ ผมจะ บ่ให้มีเดือยเลยนะครับเพราะป้องกันการบาดนะครับแต่ก็ยังบาดอยู่ดีนะแต่ก็ ไคนะครับไคหลาย ดีหลายอยู่ มันบ่มีเดือยแต่ว่าจิกจิกการจิกนี่ยากหน่อยหนึ่งเนาะมันบ่มีเดือยมันจิกเข้ากว่าจะถึงเนาะ ก็แค่นี้นะครับ เว้ารวมๆเนาะ ก่อนอื่นก็ควร ฝนมีดให้มันเป็นนะครับ พยายามให้ เดือยมันอยู่เสมอกันนะครับให้อยู่จุดตรงกลางของ มุมเนาะ ตรงมุมมีดเนาะ เอาให้มัน เสมอนะครับก็อย่าเอายาวหลายนะครับ อย่าแต่งให้เดือยยาวหลายมันระวังยากนะครับ โอเคครับคลิปนี้ผมก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ